สวัสดีครับเพื่อนชาว YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับ วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถไถ L3408 มานำเสนอ1คันครับ ตัวนี้เป็น L3408 มีใบมีดดันนีน่าแล้วก็ มีผานหลังครับ ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ 195,000 บาทครับ 195,000 บาท ยังต่อรองได้ส่งให้ฟรี 300 กิโลแรก 300 กิโลแรกครับ มีค่าแนะนำให้ 5,000 บาทครับโอ้ยให้3,000 บาทนะครับคันนี้นะราคารถราคาถูกครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับเบอร์โทรก็เบอร์เดิมนะ 0813655997 ครับ 0816055237 ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ที่นี่ยังมีรถให้เลือกมากกว่า 250 คันครับ ครับ นี่คือสาขาที่1ครับยังมีสาขาที่2สาขาที่3อยู่นะครับนะ ลองยกไปเมฆดูครับไวครับไปเลย 195,000 บาทครับมีใบมีดไดนีน่าแล้วก็มีผานหลังวิ่งดีไม่มีหอนครับคันนี้ครับ ถอยหลังมาเลย สภาพสวยเลยนะ ราคานี้ยังต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ ส่งฟรีให้300 กิโลแรกมีค่าแนะนำให้ 3,000 บาทครับ มีใบมีดไดนีน่าแล้วก็มีผานหลังท่านใดมาไม่ได้ โอนมัดจำมา 10,000 บาทครับวิดีโอคอลคุยได้เลยนะ ของแท้ต้องวิดีโอคอลให้เห็นรถเห็นหน้าคนขายด้วยนะครับนะ โอเคครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับพ่อ